เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าแบบง่ายให้ทุกคนดู แต่งแบบง่ายใครๆก็แต่งได้ เราไม่ได้มาสอนนะ เรามาแต่งให้ดูว่าแต่งยังไง คือแบบแต่งง่ายๆ อันดับแรก อันนี้ตัวแรกลงอันนี้ก่อน ที่เป็นน้ำลงไปก่อน อันนี้เรายังไม่ได้ทาอะไรนะ ก็คือ แต่งจริงเลย คือเราแต่งยังไงเราก็แต่งอย่างนั้น ขอย้ำว่าไม่ได้สอนนะ แต่งให้ดู ตัวที่หนึ่ง รอให้มันแห้ง ตัวที่สองกันแดด ตอนกลางวันนี่ชีวิตประจำวันของเราก็คือต้องลงกันแดดนะเพื่อนๆ เท่านี้ ตัวที่สองกันแดด รอดูนะ จะรอดไหม เพราะว่าเป็นครั้งแรก ที่เราแต่งใส่โทรศัพท์ให้ทุกคนดู เราแต่งใส่กล้องโทรศัพท์ให้ทุกคนดู เราจะไม่ตัดต่อนะเพื่อนๆ เราจะแต่งให้ดูจริงเลย ช่วงรอมันแห้งก็หวีผมรอ แต่งแบบง่าย แต่งก็อาจจะดีกว่าไม่แต่งมั้งเนาะ เพราะว่าถ้าเราอายุเยอะแล้วแบบ ก็แต่งนิดนึง มันก็น่าจะดีกว่าไม่แต่งมั้ง สำหรับใครที่แต่งหน้าไม่เป็น เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ เราแต่งออกไปก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราแต่งไม่เป็นเขาดูไม่ออกหรอก เราก็แต่งไม่เป็นเหมือนกัน ตัวที่สาม อันนี้คือเบส มันจะทำให้หน้าสว่าง แต่งหน้าไม่มีรองพื้น ยังไงก็รอดเพื่อนๆไม่ต้องกลัว แต่ถ้าลงรองพื้นนี่แหละ อันนี้ยาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเกลี่ยยาก มันจะตกร่องอะไรเงี้ย เราจะไม่ใส่รองพื้นเลยนะ อันนี้เบส เบสมีตัวเดียวไม่ต้องเลือกสี ของฟิตมี ทุกตัวที่เราลงย้ำว่าต้องให้มันแห้งสนิท เราค่อยลงตัวต่อๆไป คราวนี้รอตัวนี้ให้มันแห้ง ช่วงรอมันแห้งเราก็ทาลิปรอเนาะช่วงรอหน้าแห้ง ทาตัวไหนดีวะ ทาสีส้มแล้วกัน ช่วงรอมันแห้งเราก็เขียนคิ้วรอ แต่เอาตรงคิ้วเนี่ยเราเขียนไม่เป็นหรอก ช่วงรอมันแห้งนะเพื่อนๆ มันจะได้ไม่เสียเวลาเรา ส่วนอันนี้คือแว็ก คิ้วเนี่ยเรามาเขียนซ้ำตอนเราแต่งเสร็จ ได้แต่อันนี้แบบ รอให้มันแห้งจะได้ไม่เสียเวลาไงอันนี้คือเราแต่งจริงเราจะออกไปข้างนอกจริงเราจะแต่งจริง เขียนคิ้วเสร็จแล้ว คราวนี้ก็ คอนซีลเลอร์นี่เราเลือกสีที่ ถ้าเราจะมาแต้มจุดด่างดำอ่ะเราจะเลือกสีที่มันสว่างกว่าผิวจริง บังเอิญเราไม่มีจุดด่างดำเราก็เอามาทำตรงนี้แล้วกันเอามาทำไฮไลท์ตรงสันจมูก ย้ำว่ามันต้องสีสว่างนะแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอามาทำเป็นรองพื้นอ่ะก็เอาสีที่มันเนียนกับผิวหน้าเราอ่ะ อันนี้เรามาไว้แต้มจุดด่างดำตรงขาเราเวลายุงกัดแล้วมันมีรอยดำอะไรเงี้ย มันก็ทำนี้ได้เห็นปะ มันก็ทำให้จมูกโด่งขึ้นนิดนึง สีอ่อนกว่าผิวจริง สีสว่างกว่าสีผิวจริง ได้แล้วทุกอย่างแห้งหมด แห้งละ คราวนี้ก็ลงแป้ง แป้งเราใช้ตัวนี้ มันไม่ใช่แป้งผสมรองพื้นไม่ใช่อะไรนะ มันเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งเพื่อนๆ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆกลัวไม่ชัวร์ก็ใช้แป้งฝุ่น อันนี้คือเราใช้แป้งฝุ่นจริงๆเลย แต่ว่า เราใช้ตัวนี้ไง เราก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเนียนไหม เอาไหมเข้ากัน เพิ่งซื้อมาใหม่เต็มๆอยู่เลย เกลี่ยแป้ง ถ้าใครใช้ตัวเนี้ย ยังไงก็รอด ถ้าใช้แบบนั้นมันจะตกร่อง มันจะแบบสำหรับมือใหม่มันจะทำยาก อันเนี้ยเราจะบอกเทคนิคว่าใช้เนี่ยยังไงก็รอด ใช้แปรงนะ แต่แป้งอะใช้ยังไงก็ได้ แป้งถ้าไม่ผสมรองพื้นยังไงก็รอด อันนี้เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งธรรมดา ถ้าเรากลัวว่ามันจะตกร่องมันจะเข้มเราก็เอา ข้างๆก่อน คือตอนเราแตะแป้งตอนแรกแป้งมันเยอะใช่ไหม เราก็เอาข้างๆก่อน พอแป้งมันเหลือน้อยเราค่อยมาตรงกรอบหน้าเรา เนี่ย ถ้าใช้แปรง ไม่ใช้รองพื้น เนี่ยสองอย่างเนี่ยรอด ไม่มีทางที่ตกร่อง ทั้งวันต่อให้เหงื่อออกก็ไม่ตกร่อง แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเพื่อนๆ เสร็จแล้วลงแป้งเสร็จแล้วคราวนี้ก็ อายแชโดว์ blush on แปรงเราจะไม่ได้ใช้รวมกันนะแปรงเราอ่ะเพื่อนๆ แปรงปัดแก้ม วันนี้เราจะใช้สีส้มของคิวเพจ ปัดแก้มนี่ไม่มีสูตรตายตัวนะเพื่อนๆ จะปัดขึ้น ปัดออกด้านข้าง ปัดกระจุกไว้ตรงกลางเหมือนวัยรุ่นได้หมด แล้วแต่ใครชอบ แล้วแต่รูปหน้าใครจะเป็นยังไง แล้วก็อยู่ที่ความชอบของเรา ส่วนเราหน้าเรามันใหญ่ใช่ปะ แก้มเรามันใหญ่อยู่หน้าเรามันใหญ่ เราก็จะปัดขึ้นเพื่อให้มันเรียว เราจะปัดออกอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะกระจุกไว้ตรงกลางเหมือนวัยรุ่นก็ได้ เพราะว่า ไม่มีใครทำผิดทำถูกนะแต่งหน้า เราไปคุยกับน้องที่คิวเพจอะเขาบอก แล้วแต่ความชอบของเรา แล้วต่อให้เราแต่งผิดก็ไม่มีใครดูออก ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง มันเป็นสีส้ม มันจะไม่ค่อยออกสี อันนี้ไฮไลท์หรือ contour จะทามาหรือไม่ทาก็ได้นะ แต่เราก็เอานิดนึงเพื่อให้มันสว่าง อ่ะตัวนี้ไม่ทาก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าบางคนกลัวมันตกร่อง เสร็จแล้ว ท่านี้ก็ ไฟไม่ค่อยสว่าง อายแชโดว์ลงสีเข้มก่อน คิดอะไรไม่ออก ทำอะไรไม่ถูกก็ลงสีเข้มก่อนแล้วกัน ลงทีเดียวไม่ได้นะเพื่อนๆ ต้องค่อยๆลงแล้วเกลี่ย อันนี้ก็ลงสีอ่อน อันนี้สีเข้ม อันนี้สีอ่อน สีอ่อนตรงหัวตา สีอ่อนตรงหัวตา คราวนี้ก็มาใช้ไอที่มันเป็นวิงวิง สีอ่อน สีอ่อนตรงหัวตาเหมือนเดิม สีอ่อนตรงหัวตา คราวนี้ก็สีเข้ม สีเข้ม สีเข้มตรงหางตา สีเข้มตรงหางตา สีอ่อนนะเพื่อนๆ สีอ่อนตรงนี้ เสร็จแล้ว คราวนี้ก็ดัดขนตา 3 จังหวะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับ1ถึง10อะ3 จังหวะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมเนาะ เราใช้ตัวนี้ปัดขนตาเมเบลีน เวลาเราจะปัดขนตาเพื่อนๆ เราจะขูดออกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อย่างนี้เพื่อให้มันเรียงกันใช่ไหม เราพยายามแล้วมันไม่ได้ อะไรที่เราพยายามแล้วมันไม่ได้ เราก็อย่าฝืน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ เวลาเราปัดอันเนี้ย แล้วมันติดกันเราเอาไม้จิ้มฟันเขี่ยออกได้ แล้วถ้ามันเลอะตรงไหนเราก็คัตตันบัด มาเขี่ยออกได้ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม แตกต่างไหม เห็นไหม เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว คราวนี้เราก็เก็บรายละเอียด อันนี้คือสีเข้ม สีเข้มนะไม่ทำไฮไลท์ อันนี้ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ ปัดกรอบหน้าตรงนี้ ที่หน้าเรามันใหญ่ให้มันเหลือเล็กๆ สีเข้ม อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายของเรา อันนี้ไม่ทำก็ได้นะเพื่อนๆ แต่เราก็ทำไม่เฉย เราก็มาเติมเต็มตรงไหน เราอยากเติมเราก็เติมได้ ก็แก้มนิดนึง แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง แตกต่างไหมเพื่อนๆ แต่งกับไม่แต่งต่างไหม ต่างเลยเนาะ ไฟมันไม่ค่อยสว่าง ก็แค่นี้ง่ายๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเรานะคะ ขอบคุณค่ะ เราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีคนดูเราไหม เรามาลุ้นกัน